ผมคิดว่าทุกคนคงรู้จักชื่อนี้มานานแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่กับเรามาประมาณปีเศษๆแล้วนะครับ จะเข้าเข้าครบสองปีแล้วนะครับโควิด สิบเก้า ก็เป็นเชื้อไวรัสนะฮะ เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสตระกูลที่เราเรียกว่าโคโรนาไวรัสนะครับ ชื่อโคโรนาก็มาจากคำว่าโคโรนาเนี่ยครับ ก็แปลว่ามงกุฎนะครับ เพราะว่าตัวนี้ครับไวรัสตัวนี้มีลักษณะรูปร่างพิเศษหน่อยก็คือ ที่ผิวของไวรัสเนี่ยครับมันจะมีโปรตีนที่ยื่นออกมาเป็นหนามแหลมๆคล้ายๆกับมงกุฎนะครับเราเรียกอันนี้ว่าโปรตีนหนามหรือสไปค์โปรตีน นะครับตัวไวรัสเนี่ยครับก็ เป็นพี่น้องกันกับตระกูลใหญ่ๆสองตระกูลที่เรารู้จักกันดีครับอันที่หนึ่งก็คือไวรัสที่เราผมเชื่อว่าในห้องนี้ครับทุกคนเคยป่วยมาแล้วทั้งนั้นก็คือไข้หวัดทั่วๆไปนี่เองนะครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นเชื้อใหม่ เชื้อใหม่เนี่ยครับ มนุษย์เราทั้งโลกเนี่ยครับไม่เคยรู้จักมันมาก่อนก็เลยไม่มีภูมิคุ้มกัน นะครับคนที่ติดเชื้อเข้าไปส่วนหนึ่งก็จะไม่มีอาการอะไรมากอาการคล้ายๆคนเป็นหวัดทั่วๆไปอาจจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดโควิดนะครับแต่ว่าจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งของคนที่ติดเชื้อนะครับจะมีอาการรุนแรงครับที่สำคัญก็คือปอดอักเสบนะครับแล้วก็ที่ป่วยหนักๆแล้วก็ทำให้ต้องเข้าโรงพยาบาลใส่เครื่องช่วยหายใจหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตเนี่ยครับเกือบทั้งหมดเนี่ยเกิดจากปอดอักเสบรุนแรง นะครับตอนนี้ก็การรักษาที่ ได้ผลดีจริงๆที่เป็นยาต้านไวรัสตรงๆเนี่ยยังไม่มี นะครับแต่เรามีวิธีป้องกันที่ดีนอกเหนือจากมาตรการที่เราใช้อยู่ก็คือวัคซีนครับ
คนที่ติดโควิดนะครับมีระยะเวลาแพร่เชื้อไหมครับ แล้วก็
อ่ามีมีครับ
ถ้ารับเชื้อมาแล้วสามารถติดต่อคนอื่นทันทีได้เลยไหมเหมือนสมมติว่าวันนี้ผมรับเชื้อมาตอนเที่ยงตอนเย็นผมไปคุยกับเพื่อนสักคนหนึ่งผมสามารถแพร่ได้ตอนนั้นเลยไหมฮะ
อ๋อยังครับยังครับ <laughs> ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจสมมุติว่าสมมุติเรามีประวัติเขาเรียกสัมผัสเสี่ยงสูงนะวงคนเล็กวงหนึ่งวงหนึ่งเราเพิ่งไปสัมผัส
อืม <laughs> ใช่ๆ
อ่าเป็นวงหนึ่งวงหนึ่งฮะ
ๆ
อ่าแล้วกลายเป็นว่าคนที่ทำงานร่วมกับเราเป็นวงสองนี่จะติดเลยหรือเปล่าไม่ครับนะครับมันไม่ติดเร็วขนาดนั้น
อืม
อ่าทันทีที่เรารับเชื้อเข้ามาสมมุติว่าเราป่วยเป็นโควิดนะครับระยะฟักตัวจะอยู่ประมาณห้าวัน ถึงเจ็ดวัน นะครับเรารับเชื้อวันนี้นะครับเราจะยังตรวจเชื้อไม่เจอนะครับจะตรวจอีกทีนึงกว่าจะเจออีกประมาณห้าวัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังครับยังไม่แพร่เชื้อ
อืม
แต่สมมุติว่าคนคนหนึ่งคนคนหนึ่งเนี่ยครับเกิดป่วยเป็นโควิดเนี่ย ทันทีที่วันแรกที่เขารู้เนาะเช่นมีไข้เจ็บคอ หรือไอหรืออะไรเงี้ยทันทีที่รู้ตรวจเจอปุ๊บ จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถแพร่เชื้อได้ก่อนหน้านี้ไปสองวันแล้ว นะครับระยะของการแพร่เชื้อเนี่ยจะเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะมีอาการประมาณสองวัน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะแพร่ต่อไปได้อีกประมาณเจ็ดวัน
ก็ประมาณเก้าวันสิบวัน
ครับรวมๆแล้วประมาณเก้าวันใช่ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าสิบวันแหละกำลังโอเคนะครับก็หลังจากสิบวันแล้วน่าจะโอเค
<laughs> คุณหมอครับแล้วคือตอนนี้คือก่อนนะเดี๋ยวย้อนกลับไปก่อนนะเนี่ยมันมีมันมีกระแสข่าวออกมาช่วงแรกๆเขาบอกว่าโควิดเนี่ยแพร่กระจายโดย droplet หรือว่าสารคัดหลั่งเนาะผ่านการไอจามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วสักพักก็จะมีกระแสข่าวออกมาซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว่ามันมันสามารถแพร่ผ่าน airborne ได้ อันนี้อันนี้คุณหมอรบกวนคุณหมอทำความเข้าใจเรื่องนี้หน่อยครับ
ครับ ครับจริงๆการการแพร่เชื้อเราก็เนื่องจากเป็นการแพร่เชื้อทางเดินหายใจใช่ไหมครับคือเราหายใจเอาเชื้อเข้าไปแล้วก็เชื้อก็ไปติดอยู่ในเซลล์เยื่อบุทางเดินหายใจเราแล้วก็ในปอดเราเนี่ยครับทีนี้การแพร่ก็คือเราหายใจเข้าไป ทีนี้ก็ขึ้นกับว่าคนที่เขาแพร่เชื้อให้เราเนี่ยครับสมมุติถ้าเกิดเราติดเนาะคนที่แพร่เชื้อให้เราเนี่ยเขาแพร่ออกมาทางไหนนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเราก็จะบอกเลยว่าส่วนใหญ่ของการแพร่เชื้อออกมาจากคนติดเชื้อนะครับแพร่เชื้อทางละอองฝอยหรือ droplet นะครับก็คือเวลาเราพูดนะครับเราไอจามเนี่ยครับมันก็จะมีละอองฝอยออกมานะครับคล้ายๆน้ำลายหรืออะไรพวกนี้ครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นปริมาณเชื้อค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็น ทางแพร่หลักนะครับแต่ว่าพอ การเปลี่ยนแปลงของโควิดในปีนี้เนี่ยก็จะต่างออกไปนะครับเพราะว่าเรามีสายพันธุ์ใหม่ที่เรียกว่าสายพันธุ์เดลต้านะครับคนที่ติดเชื้อเดลต้าเนี่ยหนึ่งก็คือเชื้อนี้ทำให้คนติดติดง่ายขึ้น อันที่สองก็คือคนที่มีเชื้อนี้อยู่เนี่ยครับเขาจะมีการ เพิ่มจำนวนของเชื้อเนี่ยค่อนข้างเยอะในทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ ปริมาณเชื้อที่ส่งออกมาในเวลาคนที่ติดเชื้อเนี่ยจะส่งออกมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะมีเชื้อส่วนหนึ่งครับที่ล่องลอยอยู่ในอากาศแล้วคนที่อยู่ใกล้ชิด อาจจะหายใจแล้วก็เอาเชื้อนี้เข้าไปได้นะครับปัจจุบันเรามีหลักฐานมากขึ้นว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่สามารถจะติดได้นะครับจาก อากาศทั่วๆไปที่เรียกว่า airborne ครับ
แล้ว
หมอครับแล้วอย่างขอขอไปครับคุณหมอครับแล้วอย่างนี้มีที่มีพนักงานถามมาครับสมมติว่าเราใส่หน้ากากเนี่ยฮะใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยณตอนนี้คำยืนยันคือ หน้ากากอนามัยสามารถป้องกันเดลต้าได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมฮะคุณหมอ
ฮะก็ต้องบอกในโลกนี้ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ต้องบอกก่อน
แล้วถ้าสมมติว่าใส่สองชั้นนะครับคุณหมอ
นะครับแต่ว่า อ่าครับแต่เราก็ยังเชื่อว่าส่วนใหญ่ใช่ส่วนใหญ่ของเชื้อที่ที่มีอยู่นะครับยังอยู่ในละอองฝอยอยู่นะครับแต่ก็ยังมีส่วนน้อยๆนะที่อาจจะหลุดออกมาเป็นละอองเล็กๆนะที่อาจจะฟุ้งกระจายในในอากาศเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังแนะนำว่าการใส่หน้ากากเนี่ยช่วยเยอะมากช่วยตัดตอนการแพร่เชื้อเยอะมากเลยนะครับสาเหตุที่เราแนะนำให้ใส่หน้ากากหน้ากากทุกคนเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าการป้องกันให้เรา
ใส่สองชั้นเนี่ยป้องกันได้ไหมฮะ
สามารถจะกรองหรือหายใจเนาะเอาเชื้อ ที่อยู่ในร่องรอยในอากาศเนี่ยแล้วอาจจะติดอยู่ใน ตัวหน้ากากแล้วก็ทำให้เราหายใจเอาเอาอากาศที่ดีขึ้นเข้าไปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ที่เราให้ทุกคนใส่เนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดใครที่มีเชื้ออยู่ก็อาจจะไม่รู้ นะครับ
ครับ
หน้ากากเนี่ยจะช่วยตัดตอนการแพร่ออกมาค่อนข้างเยอะเลยคือมันจะติดอยู่ที่หน้ากากมากกว่า
งั้นงั้นแปลว่าการใส่หน้ากากเนี่ยไม่ได้ป้องกันเราติดแต่ป้องกันคนที่ติดแล้วเขาจะแพร่ออกมา มันไปไปมันมากกว่าถูกไหมครับคุณหมอ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราช่วยกับทุกคนคือเราเราใส่หน้ากากกับทุกคนเนี่ยโอ้มันก็ช่วยเยอะเลยคือทุกคนก็ ป้องกันไม่ให้เชื้อออกมาถ้าเกิดเขามีใช่ไหมครับในขณะเดียวกันถ้าเกิดทุกคนป้องกันกันหมดเนี่ยครับ ปริมาณเชื้อในอากาศหรือปริมาณละอองฝอยที่จะมีเชื้ออยู่มันก็จะลดลงไปเยอะมากเลยคนที่เหลือก็จะปลอดภัยครับ
คนที่เป็นโควิดและคนที่เป็นโควิดแล้วหรือคนที่ฉีดครบสองเข็มแล้วซึ่งอันนี้เราเห็นว่ามีคนเป็นซ้ำเนาะแต่ว่าคนที่เป็นโควิดแล้วสามารถป่วยซ้ำได้ไหมครับ
คนที่เป็นโควิดแล้วป่วยซ้ำได้นะครับก็เหมือนกันเลยครับ ทันทีที่เราฉีดทันทีที่เรามีภูมิหลังจากเราหายโควิดเนาะ มันก็ภูมิมันก็ลดลงแหละหลังจากที่เราป่วยหายป่วยเมื่อเวลาผ่านไป นะครับตัวเลขณตอนนี้ก็คือภายในหกเดือนแรกหลังที่เราหายป่วยโควิดเนี่ยโอกาสเราติดเชื้อซ้ำต่ำมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้เราก็อาจจะล้านลาได้ยังไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้คนที่แม้จะป่วยโควิดแล้วก็ต้องฉีดครับ ก็ต้องฉีดวัคซีนนะครับเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเขาเรียกเข้าที่นะฮะก็คือกระตุ้นภูมิได้สูงขึ้นเพื่อเราจะป้องกัน การติดเชื้อโควิดต่อไปได้ในอนาคต และข้อดีอย่างหนึ่งของคนที่เคยติดโควิดแล้วหายแล้วนะฮะ ฉีดเข็มเดียวพอเลยครับ
อืม
อืม
ฉีดเข็มเดียวเนี่ยระดับภูมิสูงมากนะครับไม่จำเป็นต้องฉีดสองเข็มนะ
อ่า
อย่างน้อยก็ในระยะอันสั้นใช่ครับ
คุณหมอครับแล้วอย่างนี้สมมติว่าคนที่เคยติดแล้วอะฮะแล้วถ้าวันหนึ่งเขาติดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาการมันจะรุนแรงกว่าครั้งแรกไหมครับคุณหมอ
มันมีโอกาส มันมีโอกาสเพราะว่า สมมุติเราติดเชื้อไปแล้วทีหนึ่งเนาะ เราก็อาจจะปอดอักเสบนู่นนี่นั่นเนาะอาจจะมีแผลเป็นมีอะไรอยู่เดิมใช่ไหมร่างกายนะก็เป็นเรื่องปกติของที่โควิดเคยเคยทำ อันตรายเราอยู่ เกิดเราไปติดซ้ำเนี่ย นะซึ่งเชื้อใหม่เนี่ยมันอาจจะทำให้เราเกิดอักเสบที่เดิมก็ได้นะครับเพราะความรุนแรงจะยังคงยังคงรุนแรงได้อยู่นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลด้วยว่า
อืม
ทุกอันนี้เป็นเป็นเป็นมาตรฐานทุกทั้งโลกเลยนะก็คือติดโควิดแล้วยังไงก็ต้องฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไม่ให้เราเป็นซ้ำ
อ่าโอเคงั้นงั้นแปลว่า
อืม
ไม่ว่าจะติดแล้วหรือยังไม่ติดแต่ว่าฉีดวัคซีนครบสองโดสในปีนี้งั้นปีหน้ามีมีแนวโน้มว่าทุกคนจะต้องบูสต์เข็มที่สามกันอยู่แล้วด้วยระยะเวลา หกถึงแปด เดือนที่คุณหมอพูดถึงถูกไหมฮะ
อ่ะมีโอกาสต้องบอกว่ามีโอกาสเนาะอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกว่าเราจะต้องบูสต์เสมอนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อ่า
ประเด็นสำคัญของการที่เราต้องฉีดกระตุ้นหรือเปล่าเนี่ยครับมีสองเรื่องนะฮะอันที่หนึ่งก็คือภูมิเราอยู่นานไหม เนาะอันที่สองณตอนนั้นเนี่ยโรคระบาดสงบหรือยัง
อ่าโอเค
อ่าถูกไหมตัวอย่างง่ายๆเลยเนี่ยเราเห็น วัคซีนไข้หวัดใหญ่ นะ
ครับ
เออบางคนก็ฉีดทุกปีเลยบางคนก็ไม่เคยฉีดเลยบางคนก็ฉีดปีหนึ่งหายไปสามปีแล้วค่อยกลับมาฉีดใหม่อะไรอย่างเงี้ยในระหว่างทางที่เราไม่ได้ฉีดวัคซีนเราก็ไม่ป่วยเพราะว่าตอนนั้นไม่ระบาด
อ่า
นะครับทีนี้ถ้าเกิดเราฉีดไปแล้วแล้วภูมิคุ้มกันเรายังดูคงดีอยู่เกิดปีหน้าการระบาดสงบ ภูมิคุ้มกันเราตกบ้างก็ไม่เป็นไรครับยังไม่ต้องฉีดก็ได้ นะครับแต่ถ้าบอกปีหน้าเอ้ยยังระบาดอยู่นะภูมิคุ้มกันตกแล้วอาจจะต้องกระตุ้นนะฮะเป็นไปได้ครับ
อ่า
ตัวไวรัสโคโรนาไวรัสอะค่ะจะมีการพัฒนาได้อีกหลายสายพันธุ์ไหมคะเพราะตอนเนี้ย ที่เราเห็นมันเริ่มแบบมีการแบบ ขยายตัวเองไปในหลายๆสายพันธุ์แล้วมันจะมีจุดสิ้นสุดการแปลงสายพันธุ์ของตัวไวรัสโคโรนาไหมคะ
พูดถึงโควิดเนาะเพราะว่าโคโรนานี่มันแบบตระกูลใหญ่มากโควิดเนี่ยพัฒนาไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วอันนี้เป็นธรรมชาติของมันนะครับตราบใดที่เรายังอนุญาตให้มันมีการแพร่ระบาดไปเรื่อยๆการกลายพันธุ์จะเกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องที่หยุดไม่ได้อันนี้เป็นธรรมชาติ วิธีเดียวที่จะหยุดยั้งไม่ให้เกิดการแตกออกมาเป็นสายพันธุ์ใหม่ๆที่จะเกิดปัญหาให้เราปวดหัวในอนาคตคือต้องหยุดการระบาดให้ได้ นะครับซึ่งอันนี้มันต้องช่วยกันทั้งโลกอ่ะมันคงมันคงไม่ใช่ระดับเฉพาะเราหรือว่าระดับประเทศแล้ว นะครับ เพราะว่า หลักการของการระบาดนะครับจะไม่มีใครปลอดภัยเลยนะฮะ ถ้าทั้งโลกไม่ปลอดภัยนะครับ no one is safe until everybody is safe นะฮะเพราะว่า ถ้าเกิดเราคุมได้เนาะโอ้ประเทศเราคุมได้อเมริกาคุมได้ประเทศจีนคุมได้ยุโรปคุมได้เกิดแอฟริการะบาดหนักสุดท้ายพอไม่เกิดสายพันธุ์ใหม่แอฟริกานะมันก็ระบาดไปประเทศที่เหลืออยู่ดีอะวนกันอยู่ในเนี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องมันต้องร่วมกันทั้งโลกครับ
แล้วแล้วตอนนี้มีตัวเลขแน่นอนหรือยังครับคุณหมอว่าว่าภูมิคุ้มกันหมู่ที่เราคาดหวังกันตอนนี้มัน มันต้องมีมีภูมิคุ้มกันกันไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์ของประชากรนะครับ
คำว่าภูมิคุ้มกันหมู่นี่เป็นตัวเลขอุดมคติเลยนะถ้าเราอยากได้ภูมิคุ้มกันหมู่แปลว่าอะไรถ้าระบาดมันจะไม่ระบาดหนักมันจะแบบหยุดอยู่แค่กระจิบเดียวหยิบมือเป็นคลัสเตอร์เล็กๆหลังจากนั้นก็จะมีการระบาดต่อไม่ต้องล็อกดาวน์ไม่ต้องแบบทำอะไรใหญ่โตเนี่ย ตัวเลขสำหรับเดลต้าต้อง แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
โอ้โห
อ่ะอันนี้เราพูดถึงกรณีที่วัคซีนมีประสิทธิภาพ
ซึ่ง มาก
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าวัคซีนประสิทธิภาพไม่ถึง เช่นวัคซีนประสิทธิภาพไม่ดีก็ต้องฉีดให้ครบทุกคนนะ
โอเค
เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลาพอสมควร ถามว่าเกิดได้ไหม อาจจะเกิดได้นะภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย แต่ต้องใช้เวลาหลายปีมากเลยครับ ทั้งนี้ไม่ได้แปลว่าภูมิคุ้มกันเราต้องรอจนภูมิคุ้มกันหมู่นะ ทุกอย่างจะถึงกลับมาเป็นกลับมาใช้ชีวิตได้ ผมคิดว่าเราสามารถจะคุมแล้วก็เปิดเมืองแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติได้เนี่ย เมื่อเราฉีดวัคซีนไปได้เยอะพอสมควร ตัวอย่าง อิสราเอลทุกวันนี้ต่อให้มันมีการระบาดเพิ่มขึ้นมาใหม่ แต่เขาไม่ต้องล็อกดาวน์อีกต่อไป อังกฤษไม่ต้องล็อกดาวน์อีกต่อไป นะครับเขาใช้ชีวิตได้มีคนติดเชื้ออยู่บ้างนะครับ แต่ว่าคนป่วยไม่ได้เยอะไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมาก อย่างเงี้ยโอเคไง เนาะเขาก็ฉีดไปได้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรก็โอเค
ทีนี้ครับคุณหมอครับคือเรามาถึงช่วงท้ายกันแล้วครับคุณหมอครับวันนี้อยากชวนคุณหมอครับคุยเรื่องแนวโน้มในอนาคตครับว่า ตอนนี้แล้ววันต่อไปข้างหน้าเนี่ยพอสถานการณ์โควิดยังเป็นอยู่ณตอนนี้ยังเป็นแบบนี้เนี่ยแนวโน้มในวันข้างหน้าเนี่ยจะใช้ระยะเวลานานหรือเปล่าครับคุณหมอครับกว่าที่โรคนี้เนี่ยจะสงบลงครับคุณหมอครับ
เอ่อคืออันนี้ต้องมองภาพความเป็นจริงก่อนนะครับสำหรับคนที่จะหวังว่าอันนี้ผมพูดมาทุกเวทีเลยเป็นมาประมาณปีกว่าแล้วเนี่ย
ครับ
แต่ว่าโควิดจะหายไปจากโลกนี้หรือเปล่าเนี่ยคำตอบคือลืมไปได้เลยครับไม่มีทางนะครับเชื้อโควิดจะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนานหลายหลายปีเลยครับนะครับเชื้อที่ระบาดหนักขนาดนี้ไปทั่วโลกเนี่ยครับอยู่กับเรา
อืม
เอ่อดูให้ให้ดูไข้หวัดใหญ่เป็นตัวอย่างนะอยู่กับเรามาไม่รู้กี่ร้อยปีแล้วครับก็ยังอยู่นะครับแต่เราสามารถทำให้มันกลายเป็นไข้หวัดใหญ่ได้ ก็คือเราอยู่ร่วมกับมันได้ มีการระบาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นบ้าง มีคนป่วยบ้างนิดๆหน่อยๆ ต้องมีการฉีดวัคซีนอยู่เป็นพักๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่กับมัน นะครับ เกิดขึ้นได้ครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราต้องหยุดการระบาดแล้วรอบนี้ให้ได้ก่อน
อืม
นะรอบนี้ให้ได้ก่อนนะ ต้องเปลี่ยนจากคำว่า
ทีนี้ ครับ
pandemic คือระบาดหนักทั้งโลกเนี่ยกลายไปเป็นการระบาดเฉพาะที่เรียก endemic นะอาศัยอะไรอาศัยวัคซีนนะครับ ชีวิตหลังโควิดประเทศไทยควรเป็นแบบไหนมองที่อังกฤษเลยครับ
ครับ
เนี่ยคือผมคิดว่าเป็นเป็นวิธีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับ โรคที่สุดท้ายมันจะเป็นโรคซึ่งเราต้องอยู่กับมันไปเรื่อยๆกลายเป็นเชื้อตัวหนึ่ง แบบนั้นแหละ